สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าภาพรวมการลงทุนของตลาดทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ยนะคะ
อืม
ล้วนแล้วแต่ปรับกระบวนทัพตามไม่ทันเลยค่ะ หลังจากที่ทิศทางของอัตราเงินเฟ้อที่มีการเปิดเผยออกมาในวันศุกร์ที่ผ่านมา อัตรานั้นเร่งตัวสูงขึ้นแทนที่จะเป็นจุดที่ผ่านพ้นจุดสูงสุดไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
และสัญญาณแบบนี้ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าเฟดนั้นอาจจะไม่ได้ชะลอการตัดสินใจในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ครั้งนี้เนี่ยอาจจะขึ้น ศูนย์จุดห้า นะคะ ครั้งต่อไปอาจจะขึ้น ศูนย์จุดห้า ก็จริง แต่ว่าครั้งถัดไปเนี่ยเดือนที่สามเนี่ยนะคะ คาดการณ์กันว่าจริงๆแล้วจะขึ้นสักประมาณ ศูนย์จุดสองห้า แต่มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงระยะเวลา สาม ครั้งในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยอาจจะมีครั้งใดครั้งหนึ่งที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดห้า ก็เป็นได้ ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ มีแรงเทขายออกมาอย่างหนักค่ะ
ต้องติดตามการประชุมเฟดที่จะมีขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อถือว่าอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วย พอมีประเด็นแบบนี้ออกมาแน่นอนในเรื่องของการลงทุนปรับตัวย่อลงไป สินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีรวมไปถึงในเหรียญอีเธอเรียมด้วย
ค่ะ
มีการปรับตัวย่อลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
อา
เดี๋ยวจะได้มาไล่เรียงในประเด็นนี้กันค่ะ และในขณะเดียวกันตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็บอกว่าย่อลงไปเช่นเดียวกัน มีความกังวลในเรื่องของสถานการณ์เงินเฟ้อของสหรัฐที่มีการประกาศออกมาด้วยนะคะติดลบกันไปเนี่ยประมาณสักเกือบ
ค่ะ
สามสิบ จุดเลย และที่สำคัญวันนี้ต่างชาติยังคงขายออกไป วันนี้ปิดลบกันไปตลาดยืนอยู่ที่ตัวเลขสวยๆเลย หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
จุด คือจะหลุดแล้วล่ะ อีกนิดนึงก็จะหลุดแล้ว
อ๋อนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้ที่ถือครองเงินสดมากเป็นพิเศษ ถือว่าเป็นผู้ชนะในตลาดนะคะ เพราะว่ามูลค่าของเงินออมของท่านยังไม่หดหายไปนะคะ แต่ว่าสินทรัพย์ต่างๆที่ปรับตัวลดลงมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
บางคนก็มองเป็นโอกาส บางคนก็มองว่าเราจะหาภาพนะคะของจุดสิ้นสุด แล้วก็สามารถปรับฟื้นคืนขึ้นมาได้อย่างไรกันบ้างนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของค่าเงินเยนค่ะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ที่จะทำธุรกิจกับญี่ปุ่นเองก็ดี หรือแม้กระทั่งนะคะ จะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นเองก็ดี จับตามองกันเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเยนนะคะทำค่าเงินเรียกว่าทำสถิติอ่อนค่าที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการอ่อนค่าลงมากที่สุดในรอบ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะทำสถิติต่อแตะต่อแตะอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ มาช่วงเวลานี้หลังจากที่นโยบายทางด้านการเงินของสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างแตกต่างและสวนทางกันอย่างชัดเจนค่ะ ส่งผลทำให้มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มของค่าเงินเยนนั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงไปอีกนะคะ อย่างวันนี้เองในช่วงเวลาเรียลไทม์เนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ หนึ่ง ร้อยสามสิบสี่ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่งผลทำให้ทางด้านของนายฮิโรคาสุมัตสึโนะหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นเตือนว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นเองก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับค่าเงินเยนที่ร่วงลงอย่างหนักพร้อมรับมือตามสถานการณ์นะคะตามความจำเป็นหลังจากที่ร่วงลงต่ำที่สุดนะคะในรอบ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาแต่ระดับทรุดตัวลงมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่อย่างไรก็ตาม เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของค่าเงินเยนญี่ปุ่นนะคะในช่วงวันศุกร์มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการเข้าแทรกแซงแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนายมัตสึโนะปฏิเสธที่จะให้ความเห็นว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นจะเข้าแทรกแซงเพื่อสกัดการทรุดตัวลงของค่าเงินเยนหรือไม่ค่ะส่วนทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นเองนายฮารุฮิโกะคุโรดะนะคะระบุบอกว่าการทรุดตัวลงอย่างหนักของเงินเยนนั้นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นทำให้เศรษฐกิจนั้นเผชิญกับความไม่แน่นอนภาคเอกชนมีความยากลำบากในการวางแผนธุรกิจซึ่งการแสดงความคิดเห็นนี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงที่ค่าเงินเยนอ่อนค่าลงมามากส่งผลกระทบต่อต้นทุนการลงทุนและค่าแรงให้ปรับตัวสูงขึ้นค่ะนายคุโรดะย้ำด้วยนะคะว่า บี โอ เจ นั้นจะเดินหน้าใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายพิเศษต่อไปเพื่อสนับสนุนให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า
ต้องบอกนะคะว่าในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแน่นอนตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจมีผลต่อในเรื่องของค่าเงินกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองอาจจะยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันด้วยค่ะ และในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีมุมมองจากทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในบ้านเรานี่แหละค่ะ พูดถึงในเรื่องของทิศทางการดำเนินนโยบายทางด้านของการเงินกันด้วยโดยท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมีการออกมาเปิดเผยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทั่วโลกเลยหลายๆประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันไปแล้ว แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยในบ้านเรายังคงไม่จำเป็นต้องขึ้นเหมือนที่อื่นๆนะคะ แต่ว่าขึ้นช้าไปก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะมีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของต่างประเทศที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเองอาจจะต้องดูบริบทโดยรวมให้เหมาะสมกับประเทศไทยด้วยค่ะ โดยทางด้านของดอกเตอร์เศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒินะคะผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งประเทศไทย มีการเปิดเผยนะคะว่าการจะพิจารณาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยจำเป็นต้องขึ้นกับบริบทของประเทศเป็นสำคัญ และคงไม่ใช่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามทิศทางของธนาคารกลางประเทศหลักๆเนื่องจากบริบทของไทยนั้นเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาจากฝั่งอุปสงค์เป็นหลักค่ะไม่ใช่มาจากฝั่งอุปทาน ดังนั้นนโยบายการเงินที่แตกต่างในจากปัจจุบันยืนยันไม่มีผลกระทบต่อกระแสเงินทุนไหลออก ดังนั้นการใช้นโยบายการเงินต้องบริหารให้เหมาะสมกับประเทศไทยด้วยนะคะรวมไปถึงทิศทางเศรษฐกิจเงินเฟ้อและจะต้องมีเสถียรภาพด้วยโดยขณะเดียวกันนะคะยังบอกด้วยว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะต้องไม่ขึ้นช้าจนเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าขึ้นช้าจนเกินไปจะไม่ดีต่อประเทศไทย ประเทศไทยนะถือว่าใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนปลนมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ซึ่งเมื่อเทียบกับภูมิภาค อัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยอยู่ในจุดต่ำสุดในภูมิภาคแล้วนะคะ และขณะที่อัตราเงินเฟ้อสูงติดอันดับในภูมิภาคค่ะ ดังนั้นเองนะคะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าต่อจากนี้จึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายการเงิน ที่จะต้องตัดสินใจว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือไม่ ส่วนจะปรับขึ้นต่อเนื่องหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามเช่นเดียวกันค่ะ เพราะไม่ได้มีเป้าหมายล็อกไว้ในใจ มั่นใจด้วยนะคะว่าโอกาสจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศนั้นมีน้อยมาก โจทย์ใหญ่ตอนนี้ค่ะก็คือต้องทำอย่างไรให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้ต่อเนื่องโดยไม่สะดุดด้วยค่ะ
สำหรับญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะคะมีนโยบายทางการเงินที่ค่อนข้างแตกต่างกับตลาดโลกนะคะหลายๆประเทศนั้นมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยหยิบยกมาในมุมมองของแต่ละประเทศว่ามีความจำเป็นอย่างไรในการที่จะบริหารนโยบายการเงินในช่วงเวลาพิเศษแบบนี้นะคะไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยนะคะนั่นก็คือตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะอย่างที่บอกไปค่ะถ้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตลาดขาขึ้นใครๆก็ยิ้มได้นะคะลงทุนนะคะปาเข้าไปในเหรียญไหนเหรียญนั้นก็ขึ้นเหรียญนั้นก็วิ่งนะคะแต่ปรากฏว่าตั้งแต่เริ่มต้นปี
อืม ค่ะอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจต่างๆเริ่มฟื้นกลับคืนมาเริ่มมีนโยบายทางการเงินที่แข็งกร้าวมากขึ้นส่งผลทำให้สภาพคล่องเนี่ยไหลออกจากตลาดและแน่นอนค่ะว่าเป้าหมายแรกเลยที่จะมีถูกถอนสภาพคล่องก็คือตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าทิศทางของราคาบิตคอยน์นั้นทรุดตัวลงมาอย่างรวดเร็วค่ะและในวันนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ภาวะตลาดหมีแล้วก็หลุดระดับแนวรับ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วยบิตคอยน์แล้วนะคะสถานการณ์ดังกล่าวนี่นะคะส่งผลทำให้มีภาพที่เกิดความวิตกกังวลเพราะว่าตัว บิตคอยน์ เองเนี่ยถือว่าเป็นสกุลหลักในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะวันนี้มีการรายงานค่ะว่าณปัจจุบันนี้นะคะตลาดของราคานะคะคริปโตเคอเรนซีอย่าง บิตคอยน์ เนี่ย มีแรงกดดันหลังจากที่อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานั้นยังคงเร่งตัวแล้วก็หลุดแนวรับที่ระดับ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วย บิตคอยน์ นะคะโดยสถานการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่หลุดระดับแนวรับที่ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วย บิตคอยน์ ไปแล้วในขณะเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะราคา บิตคอยน์ นั้นยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอย่างต่อเนื่องค่ะภาวะหมีของ บิตคอยน์ ยังคงดำเนินต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะอันนี้เป็นมุมมองจากแอนโทนีเทรนเชฟผู้ก่อตั้งบริษัท Nexo ซึ่งเป็นบริษัทปล่อยกู้เหรียญคริปโตเคอเรนซีและทางด้านของอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ปล่อยกู้คริปโตเคอเรนซีเช่นกันอย่างทางด้านของ Celsius Network นะคะระบุถึงภาวะความผันผวนณปัจจุบันจึงประกาศระงับการให้บริการถอนแลกเปลี่ยนและการโอนระหว่างบัญชีทั้งหมดเป็นการชั่วคราวค่ะเนื่องจากภาวะตลาดคริปโตเคอเรนซีในขณะนี้มีความผันผวนที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ สำหรับเซลเซียสเองถือเป็นบริษัทปล่อยกู้คริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีทรัพย์สินมูลค่าสูงกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และช่วงนี้ Ethereum ก็มามีเหตุการณ์อีกนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย Ethereum เนี่ยนะคะเขามีเหตุการณ์เฉพาะตัวที่ส่งผลทำให้นะคะ ราคานั้นปรับตัวลดลงมานะคะ แต่ว่าจะไม่น่าจะเป็นลักษณะเดียวกับลูน่านะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราจะเอารายละเอียดเหล่านี้มาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ ใครลงทุนในสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีอาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าความผันผวนนั้นยังคงเกิดขึ้นกันอยู่ แล้วก็ยังคงมีอยู่สูงกันด้วยนะคะ
อืม
เช่นเดียวกันค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ในเรื่องของทิศทางราคาสินทรัพย์ดิจิทัลมีการปรับตัวลดลง หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของสถานการณ์เงินเฟ้อนะคะ ไม่เพียงแค่ในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเท่านั้นนะคะ ที่มีการปรับตัวลดลง แต่ว่าตัวนักนักลงทุนเองนะคะ เขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องประเด็นนี้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการขายล้างพอร์ตกันเลยนะคะ เพื่อที่จะถือเงินสดให้มากที่สุด สร้างความปลอดภัยในเรื่องของการลงทุนกันด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนักลงทุนต่างชาติต้องบอกว่าตอนนี้เขามีความกังวลในเรื่องของสถานการณ์เงินเฟ้อ เทขายลดพอร์ตหุ้นเกาหลีใต้กันค่ะโดยหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินเกาหลีใต้มีการเปิดเผยนะคะ นักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นเกาหลีใต้ติดต่อกันเป็นเดือนที่ห้า ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของเงินเฟ้อ คิดเป็นมูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ล้านล้านวอน หรือว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ในช่วงเดือนพฤษภาคม และขณะเดียวกันนะคะ นักลงทุนต่างชาติเขาได้เทขายหุ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้วค่ะ เนื่องจากแรงกดดันด้านเงินเฟ้อได้ส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และทำให้สภาพคล่องไหลออกจากตลาดเป็นจำนวนมาก โดยนักลงทุนสหรัฐแล้วก็ไอร์แลนด์นะคะ ถือว่าเป็นผู้ขายสุทธิหุ้นเกาหลีใต้ในช่วงเดือนพฤษภาคม ขณะที่นักลงทุนจากสวิตเซอร์แลนด์และนอร์เวย์เป็นผู้ซื้อสุทธิในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะขณะเดียวกันถ้าเรามาดูกันวันนี้นะคะ หุ้นที่มีการเทรดคึกคักหนึ่งในนั้นก็คือ Squid Game ที่ล่าสุดบอกว่ามีการประกาศใน Netflix แล้วนะคะว่าจะสร้างซีซั่นสอง สร้างความคึกคักให้กับนักลงทุนค่ะ โดยหุ้นบริษัท Bucket Studio ของเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งถือหุ้นในบริษัทที่ดูแลนักแสดงนำในซีรีส์ยอดฮิตของเกาหลีใต้เรื่อง Squid Game ปรับตัวพุ่งขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลัง Netflix มีการประกาศนำซีรีส์ดังกล่าวมาสร้างซีซั่นสอง โดยทางด้านของผู้กำกับผู้เขียนบทนะคะ และผู้สร้าง Squid Game ฮวังดงฮยอกเนี่ยมีการเปิดเผยนะคะ แล้วก็ระบุในจดหมายบนเว็บไซต์ของ Netflix ด้วยค่ะ ลุยกับเราไปอีกรอบโดยอีจองแจนะคะจะกลับมารับบทกีฮุนเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่ค่ะ อย่างชอนซูนะคะ ซึ่งเป็นแฟนของยองฮี ตุ๊กตานักฆ่าจากซีซั่นหนึ่ง หรือที่คนไทยเรียกติดปากว่าน้องโกโกวานั่นเองค่ะ โดย Squid Game นะคะ หากใครยังจำกันได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ระทึกขวัญ เก้า ตอน ที่นำคนจนเนี่ยนะคะมาแข่งกันในเกม เด็กๆก็มีการเล่นกันแบบเสี่ยงตายกันด้วย เพื่อชิงเงินรางวัล สี่จุดห้าหก หมื่นล้านวอน หรือว่าประมาณ สามสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เปิดตัวนะคะ จนทำเงินได้มากที่สุดของ Netflix ทั้งยังจุดกระแสความนิยมคอนเทนต์เกาหลีทั่วโลกกันด้วยค่ะ ใครยังจำกันได้นี่ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกสนานนะ ตลอด เก้า ตอนนี้คือดูรวดเดียวจบเลย
<laughs> เรียกว่าลุ้นทุกวินาทีเลยนะคะ กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นของแนวคิดในการคิดภาษีขายหุ้นนะคะ จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไร แล้วจะกระทบกับตลาดหุ้นไทยหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการออกมาเปิดเผยนะคะ ถึงความคืบหน้าในเรื่องของการจัดเก็บภาษีจากการขายหุ้นค่ะ บอกว่าจะนำเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาในเรื่องของการจัดเก็บภาษีการขายหุ้นให้กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองวันนี้ตลาดทุนมองอย่างไรกันบ้างในเรื่องนี้ค่ะ วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
วันนี้มันเพิ่งประเด็นกันเลยกรณีที่กระทรวงการคลังบอกว่าจะเตรียมเดินหน้าเก็บภาษีหุ้นในหญิงหยิบยกคำถามมาทั้ง
อืม ต้องตอบแหละอืม ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะ อยากจะฟังมุมมองของพี่วีเลยว่าประเด็นในเรื่องนี้มันจะมีผลต่อในเรื่องของของตลาดหุ้นด้วยไหมคะ
อืม คือ อ่า จริงๆการเก็บภาษี
ทำไมถอนหายใจ
การเก็บภาษีเนี่ยก็พยายามเก็บมาตั้งแต่คริปโตแล้ว ถูกไหมครับเพราะตอนนี้รัฐบาลก็พยายามจะเก็บภาษีแหละเนื่องจากว่ามีหนี้
ค่ะ
น้ำมันเยอะ <laughs> กองทุนน้ำมันเจ้าหนี้ก็แสนล้านเข้าไปแล้วนะครับของเก่ายังใช้ไม่หมดเลย
ค่ะ
<laughs> เจอเจอหนี้กองทุนน้ำมันก็พยายามจะเก็บภาษี ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มขึ้น แน่นอนการเก็บภาษีมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นบวกกับตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็กลายเป็นว่ากำไรมาเราก็ต้องเสียภาษีขาดทุนมาก็ไม่มีใครรับผิดชอบ แต่ว่าเห็นว่าเขาพยายามจะทำระบบให้ขึ้นมาว่าอ่ะในปีหนึ่งเนี่ยคุณกำไรเท่าไหร่คุณขาดทุนเท่าไหร่แล้วมาหักลบกบหนี้กันนะครับค่อยมาจ่ายภาษีคำนวณภาษีกันสิ้นปีไม่ได้คำนวณกันวันที่ที่กำไรเลยนะครับ มันก็อาจจะช่วยลดความ กังวล ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องของการภาษีในในเรื่องของการเสียภาษีแต่ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับ เรื่องการเสียภาษีกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยในหลายๆประเทศมีนะครับ ครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการไม่เก็บภาษีเนื่องจากว่าอยากสนับสนุนการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งก็ได้ผลนะครับปรากฏว่าก็จะมีคนเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ได้เยอะพอที่จะที่จะเยอะมากเหมือนกับในต่างประเทศนั้นในเรื่องของจำนวนคนเพราะว่าตอนนี้คนเล่นหุ้นไทยจริงๆก็ ยังไม่ถึงหนึ่งเต็มที่ก็ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดอ่ะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้อยากให้กังวลมากนักนะครับเพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะเก็บเฉพาะที่มีกำไรถูกป่ะ นะครับเขาไม่ได้เก็บคนที่ขาดทุนนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้านักลงทุนส่วนใหญ่
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดหุ้นขาดทุนค่ะไม่น่าเชื่อ มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่กำไร แต่ว่าในในต่างประเทศเองจริงๆก็จะมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่ผมกำลังรอดูอยู่เหมือนกันเงื่อนไขแรกโอเคเงื่อนไขหนึ่งที่อาจจะพอที่จะผ่อนคลายได้ก็คือปีหนึ่งเนี่ย เรามาคิดคำนวณกันสักครั้งหนึ่งนะว่าเราต้องเสียภาษีหรือไม่เสียภาษี กรณีที่สองก็คือว่า ซึ่งเป็นการสนับสนุนที่ดีนะผมอยากให้ใช้เรื่องภาษีมามาทำในทางที่เป็นบวกด้วยก็ไม่รู้กระทรวงการคลังจะคิดไหมก็คือ ถ้าใครถือหุ้นเกินหนึ่งปี ขายหุ้นทำกำไรไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นการ เป็นการบอกได้ว่าอ่าเห็นไหมถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ไม่เกี่ยว ภาษีก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลแต่ถ้าคุณเล่นกันแบบเก็งกำไรปุ๊บปั๊บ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 เนี่ย ก็แสดงว่ามันไม่ใช่การลงทุนเป็นการเก็งกำไรงั้นการเก็งกำไรก็ต้องเสียภาษีสิ อ่าถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆนะครับก็คุณออกมาเก็งกำไรอ่ะคุณก็คุณเก็งกำไรไม่ใช่เหรองั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บภาษีคุณได้ในฐานะที่เราสร้างตลาดมาตั้งการให้คุณลงทุนแต่คุณไปเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันก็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 อาจจะช่วยทำให้นักลงทุนระยะยาวเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนครับเดี๋ยวนักลงทุนก็จะปรับตัวช่วงแรกแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าวอลลุ่มมันอาจจะหายไปแต่พอถึงเวลาปรับตัวได้ปุ๊บเนี่ย ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นยังมีความน่าสนใจสุดท้ายเนี่ยอย่างดาวโจนส์เองเก็บภาษีเองเขาก็ไม่เห็นวอลลุ่มลดลงนะครับเขาก็เพิ่มขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจะมีผลกับความรู้สึกหรือการที่จะต้องเอ๊ะลองผิดลองถูกกันในช่วงแรกหลังจากนั้นไปเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติวอลลุ่มก็จะกลับมาและที่สำคัญก็คือพวกสถาบันตอนนี้จริงๆเนี่ยคือมีรายย่อยแต่สถาบันเองจริงๆก็ไม่ได้เสียภาษีถูกไหมครับ
ค่ะ
สถาบันเองในต่างประเทศเองจริงๆถ้าคุณลงทุนหุ้นผ่านสถาบันก็คือกองทุนเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะฉะนั้นใครอยากลงทุนระยะยาวเนี่ยเขาก็อาจจะมีทางเลี่ยงในการที่จะไปลงทุนในกองทุนหุ้นก็ได้ อ่ะก็เป็นการเสริมสร้างเพราะฉะนั้นการเก็บภาษีในการเป็นดีกับบลจนะ นะครับเพราะว่าบลจอาจจะได้รับการยกเว้นแต่จะไม่ดีแน่ๆกับบล
ค่ะ อืม
นะครับด้วยวอลลุ่มที่อาจจะที่อาจจะหายไปแต่เขาก็อาจจะได้กลับมาจากบลจนี่ไง คือวนกลับมาอยู่ดีนั้นซ้ำๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นผลกระทบในเชิงระยะสั้น กับภาพรวมของตลาดหุ้นแต่ไม่มีผลต่อระยะกลางและระยะยาว กรณีที่สองคือว่าคุณจะเก็บภาษีหรือคุณจะไม่เก็บภาษีก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นลง ตามปัจจัยพื้นฐานอยู่ดีไม่เกี่ยวกับภาษี
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับพื้นไม่เกี่ยวกับภาษี ตราบใดที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนดีเนี่ย valuation มันก็ยังคงเดิม นะครับไม่ไม่ได้มีใครเคยเอาภาษี ที่เสียภาษีกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยมาคำนวณหามูลค่าหรือประเมินมูลค่าหุ้นนะนะครับในต่างประเทศก็ไม่มีใครทำเพราะมันไม่ใช่ต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ผมยังเชื่อว่ามันก็ยังทำให้มันไม่ได้ทำให้พื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวเปลี่ยนไป มันก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับนั่นคือ confirm อีกเรื่อง confirm ในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าระยะยาวเนี่ยเรื่องนี้มันไม่มีผลมันจะมี
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในแวดวงการเงินธนาคารกันต่อค่ะ ล่าสุดทางด้านของ Exim Bank นะคะต้องบอกว่าตอนนี้รุกธุรกิจแล้วนะคะไปที่ประเทศเวียดนามกันด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ
โดยทางด้านของ Exim Bank นะคะล่าสุดมีการออกมาเปิดเผยนะคะ ธนาคารได้เปิดสำนักงานผู้แทนในเวียดนามค่ะ หนุนทุนไทยนะคะรุกตลาด ซี แอล เอ็ม วี ค่ะโดยทางด้านของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank เปิดสำนักงานผู้แทนในนครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามอย่างเป็นทางการ โดยมีนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ โดยดร.รักษ์วรกิจโภคาทรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank เปิดเผยนะคะว่าการเปิดสำนักงานผู้แทนในนครโฮจิมินห์ในครั้งนี้ เพื่อสนับสนุนให้เกิดธุรกิจการค้าและการลงทุนของไทยในเวียดนามโดยจะสนับสนุนการลงทุนในเวียดนามหลากหลายธุรกิจค่ะ รวมทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินธุรกิจและการดำรงชีวิตของประชาชนชาวเวียดนาม เพื่อขานรับโมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว หรือว่าที่เรียกกันว่า บี ซี จี Economy ของกระทรวงการคลังโดย Exim Bank นะคะได้สนับสนุนธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ด้วยเงินกู้ระยะยาว สามสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้แก่บริษัท ที ที คิว เอ็น เพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าเวียดนามค่ะ
ผู้ประกอบการไทยตอนนี้สิ่งที่มันเป็น positioning ของเราเองเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนมานานแล้วในเรื่องของธุรกิจ บี ซี จี แล้ววันนี้เราได้เห็นแล้วว่า ธุรกิจไทยเนี่ยสามารถที่จะสยายปีกได้ใน ซี แอล เอ็ม วี โดยที่มีการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยผ่านธนาคาร Exim Bank แล้ววันนี้เนี่ยถ้าผู้ประกอบการไทยมีความกล้าที่จะข้ามโขงข้ามอิรวดีมากขึ้น Exim Bank ก็จะอยู่เคียงข้างกับเขา และในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะเป็น bridging agent ไปในประเทศที่ทุกอย่างเนี่ยยังมีความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นในความไม่แน่นอนเหล่านั้นเราปิดความเสี่ยงด้วยธนาคารของรัฐครับ
สำหรับ EXIM Bank นะคะ ได้เปิดสำนักงานผู้แทนครบ สี่ แห่งใน CLMV แล้วค่ะ สะท้อนถึงความสำคัญที่รัฐบาลไทยให้กับประเทศเพื่อนบ้าน และอนุภูมิภาคกลุ่มน้ำโขง จับมือก้าวผ่านความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงของโลก และสร้างโอกาสใหม่ๆทางด้านของเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคง และยั่งยืนในระยะยาวค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะที่จะพาคนไทยไปก้าวไกลในเวทีโลกนะคะ ไปดูกันต่อค่ะสำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจผู้ที่มีความรักในเสียงดนตรีนะคะ
ค่ะ
มาดูกันค่ะล่าสุดนะคะ กอรมนค่ะจัดกิจกรรมประกวดบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนจัดกิจกรรมบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปเกิดความสามัคคีความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสามารถด้านการแต่งเพลงขับร้องและวงดนตรีเข้าร่วมประกวดโดยแบ่งระดับประถมศึกษาและบุคคลทั่วไปค่ะผู้ที่ผ่านเข้ารอบจะได้ร่วมเข้าเวิร์กช็อปในการพัฒนาสร้างสรรค์ส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ทักษะและประสบการณ์ผ่านศิลปินครูบาอาจารย์ชั้นนำในแวดวงดนตรีเพื่อสร้างแรงบันดาลใจอย่างบูรณาการเพื่อยกระดับอาชีพและสร้างโอกาสไปสู่ระดับสากลต่อไปผู้ที่สนใจสามารถส่งใบสมัครและผลงานมาได้ที่ Facebook บทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เปิดกว้างให้สำหรับประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษานะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ